แต่งตัวได้มีสไตล์มากเพื่อน แต่ผมบอกว่าที่ผมหายไปนานนี่เพราะว่าผมไม่มีเวลาตัดคลิปพวกคุณจะเชื่อผมไหมอันที่จริงไม่ต้องเชื่อก็ได้เพราะว่าผมเองก็ไม่เชื่อเหมือนกัน เอาเป็นว่ามาดูกันดีกว่าว่าในระหว่างที่ผมหายไปเกือบสองสัปดาห์ผมได้อะไรกลับมาบ้าง โอ้ my god สวนผม เป็นอะไรไปแล้วตอนนี้ผมใช้ Master Sprinkler แค่อันเดียวเองก็แหละ ได้มาเป็นแบบดงผมจัดสวนใหม่นะผมผมย้ายจากพวกพริก พริกองุ่นแล้วก็ ต้นอีสเตอร์นะผมย้ายมาฝั่งนี้หมดเลย เพื่อที่ว่าจะมา combo กับ Master Sprinkler นะแล้วได้แบบโอ้โหผลใหญ่อย่างเยอะ มี rainbow เป็น egg ว้าว โอ้ my god เก็บไปเลยครับ ถ้าขายหมดนี้จะได้เท่าไหร่ครับเนี่ย ล็อกไม่ได้แล้วเต็ม <laughs> ล็อกจนเต็มแล้วเหรอ ทั้งหมดนี่ เดี๋ยว <laughs> ฮัลโหล เงินไม่เด้งอ้า หลุดอ่ะ มันร่ำรวยจนหลุดอ่ะ ดูดิ ผมปลูกได้ไม่เต็มแปลงด้วยเนี่ย เมลอนมันโกงจริง ในเรื่องของพื้นที่การปลูกอะฮะ อุ้ยมาแล้วนี่ ยี่สิบชั่วโมงแล้วเหรอ จัดไปดิ <laughs> แต่ดิ มันเล็กจังอะเพิ่มมาแค่นิดนึง แล้วมันมีให้ขยายอีกปะ ไม่มีแล้วอ่ะ อาจจะต้องรอ master ยังทำงานอยู่ โอเค ของโคตรดือ โอ้โห ไอ้ไข่ยักษ์ อีสเตอร์ยักษ์ว่ะ ดูสิ ผมมองอะไรไม่เห็นแล้วนอกจากผลผลิตผลผลิตแล้วก็ผลผลิต โอ้ย วายต้นใหญ่ ดูดีใหญ่กว่าหน้าบ้านแค่ไหน โอ้เทียบไม่ติด มาแล้วเฮียต้นยักษ์ ปัญหานี้ก็ยังไม่แก้จริงๆเลย ผมเผลอไปกดเก็บอีกแล้วทุกคน นั่นก็คือผลใหญ่ คือผลยิ่งใหญ่เนี่ย รัศมีในการเก็บมันยิ่งเยอะนะ นี่ขนาดผมอยู่ตรงนี้นะ ระยะเก็บยังอยู่อ่ะ อีสเตอร์ แล้วผมชอบไปกดผิด พอมาร้านค้าอย่างเงี้ย จะกดผิดจะกดไอ้นี่ตลอดเลย ให้ตายสิ แล้วดูผลเบลเลอร์เลย ไอ้เหี้ย โอ้โห กูเผลอไปเก็บอีกแล้ว เก็บมะม่วงจะเป็นลมอ่ะ
อุ้ย
อะไร
เฮียมาดูดิ
อะไรวะ
อุ้ยเห็ดยักษ์
<laughs> โอ้
อุ้ย
Jesus
ยามึงใจ
อ๋อต้นเตี้ยแต่ต้นใหญ่อะ คลิปที่ผมเปิดให้ดูอยู่นี่คือคลิปเพียงคลิปเดียวที่ได้ถ่ายไว้ในเหตุการณ์แอดมินเสกอีเวนต์นะผมเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วถามว่าคลิปที่เหลือหายไปไหน
เหี้ย Roblox มันทำพิษ แม่งปิดโปรแกรมอัด เอาต้นไปดูนะพวกมึงอ่ะ มันดูกูสุ่มแล้ว รู้แค่ว่ามีร้อยห้าสิบไป
ไม่มี ไม่มี reaction กูเลยเหี้ย มีแต่ต้นนะทุกคนผมไม่ได้ไปซื้อต่อมาจากใครเหี้ย
พยานรู้เห็นคนเดียว <laughs>
<laughs> โอ้กูเศร้าอ่ะ คุณอาจจะเห็นว่าในกระเป๋าของผมมีแพ็คอยู่แค่หนึ่งอันนะผมแต่ความจริงแล้วผมเปิดไปแล้วร้อยห้าสิบกว่าอันแต่ว่า โปรแกรมอัดแม่งไม่ทำงานอันนี้คือ blossom ที่ผมได้ผมได้มาหนึ่งต้นนะผมมีพยานรู้เห็นคือคนคนนี้ <laughs> นะดูเปิดไปพร้อมกับผมนี่แหละเพียงแต่ว่าไม่ได้อัดไว้นะผมก็เท่ากับว่าผมไม่มี reaction ให้ดูเลยนะผมเอาเป็นว่าให้รู้ไว้ว่าผมดีใจมากๆที่ผมได้ต้นนี้มานะ หนึ่งต้น
ได้มาหนึ่ง
<laughs> ได้มาหนึ่ง
<laughs>
สิ่งนี้อาจทำกูซึมได้เลย กูอาจจะต้อง <laughs> กูอาจต้องไปลง อาร์ วี สักคลิปบ้างนะ
ไปอยู่ไงไม่เลย
<laughs> คุณจับต้นเห็ดไอ้มิกได้หรือไม่ต้นเห็ดที่มันภูมิใจนักหนานั้นมันได้เผลอไปกดเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในคืนนั้น <laughs> ไอ้มิกแม่งก็เพิ่งถอนต้นเห็ดไปกูก็ไม่ได้อัดคลิปอีกเหี้ย เอา blossom มาปลูกก่อนดีกว่าตรงนี้ไปเลย Moon Blossom โอ้โหต้นเตี้ยมากแต่ไม่เป็นไร ตราบใดที่ให้ผลผลิต
<laughs> เนี่ยร้อยห้าสิบมึง
<laughs>
มีคิดอะไรมาแค่นี้
ต้นเล็กกันมันเลยวะอย่างกับต้นบอนไซ เก็บเกี่ยวเลยดีไหม งับ ร้อยสี่สิบสองกิโล
โอ้
<laughs> ไม่กลืนกินได้เลย
มันคือมะพร้าวที่ติด pollinate ทั้งหมดงั้นเหรอ
Pollinate
ดูเนี่ยดิ
ว้าว
ข้างๆบ้านมึงน่ะไอ้เหี้ย
<laughs> เอ๊ะ pollinate หรือโกวะโอ้โหเฮียแต่มัน
เฮ้ยเหี้ยดูอันนี้ดิ
เฮีย
นี่นี่ติดตั้งหลายสถานะ ซอมบี้อะไรเนี่ย
อะไรของแมววะ
สิงเอาเลยปะ
<laughs> คุ้มเหรอห้าสถานะถ้ายิงผลใหญ่มันที่คุ้มเหอะแต่ว่า
ดูนี่ดูนี่
เออโอ้โหบัตรลิสโกลเด้นซอมบี้มูลลิสมีฟ้าผ่ามีกิลิเชียลเชียฟูลคอมโบติดไม่ติดอย่างเดียวคือเรนโบว์แต่ไม่ติดโก เชีย
ไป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  วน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  ไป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 วนวนแล้ววนแล้วว่าเออ
เรียบร้อยเรียบร้อย อุ้ย ติดทุกอย่างเลยอะราคาเท่าไหร่วะน่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
<laughs>
สองพันล้าน
โอ้ยก็ถือว่าแพง เหี้ยแต่ข้างหน้าเราต้อง <laughs> มันบ่นแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ซื้อแล้วเนี่ยรอออกออก
<laughs>
ออกออกเลย
มันจะรู้โอ้มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
อยากรู้เปล่าสูตรการปลูกไม้ใหญ่
ยังไง
ปลูกต้นไม้ต้นใหญ่เร็วไม่บอกใครบอก
<laughs> ใช้เสื้อแอมนูบ <laughs> การจะปลูกให้แน่นเอียดอย่างเงี้ยมันจำเป็นต้องปลูกจากเมล็ดเท่านั้นมันย้ายแล้วมันไม่ได้ อ้าเหี้ยโคตรโล่งเลยบ้านกู โอ้โหสิบสอง ลิลลี่เลยนะเว้ย ลิลลี่โกลเด้น ว้าราคามันไม่ธรรมดา ต้นใหญ่ก็ไปอีกปะ โอ้ my god โอ้ราคาดุอยู่นะ โอเคเต็ม โช โอ้ my god อืม แล้วก็ รวดพันยี่สิบแม่งเยอะขึ้นเรื่อยๆจริงๆและนี่ก็คือ Super Seed ในราคา สามสิบเจ็ด Robux ได้มาจากการขอตังค์ย่ายี่สิบบาทแล้วก็ซื้อมาได้นะครับผมดูซิว่าจะเป็นต้นอะไร โบ๊ะ เหมือนกูจะเห็นแล้ว <laughs> เจ้ย กูเป็นอะไรไอ้ต้นนี้เนี่ย อืมวางไว้หน้าบ้านเลย
กดเลยโอเคซื้อสำเร็จแล้ว Super Seed บอกเลยกูได้ต้นถั่ว
<laughs> เฮ้ยหรือว่า Ember Lily
เฮ้ยนี่ Super Seed
อืม
มันคืออะไรอะน้ำปูเหรอ
ใช่มันจะสุ่มว่ามันจะได้ต้นไหน
อ๋อนี่คือปูมึงไม่มีบุญไงเดี๋ยวมึงดูกูต้นถั่วขึ้นมา
กูอยากเห็นต้นถั่วมึงอะ กูอยาก
ที่โล่ง
เอานะ
ๆอืม
โอ้โหไอ้ควาย
โอ้โห เหี้ย
โอ้โหยี่สิบบาท
ไอ้เหี้ย
ได้ต้นอะไร
ยังเค็ม
ไผ่
เก็บได้ครั้งเดียวด้วยประเด็น
ยี่สิบบาทกูต้นไผ่เฮีย
โอ้
เป็นโกหรือเป็นเลน
เราจะเก็บต้นนี้ไว้เป็นความทรงจำของเกม ว่าต้นขี้นี่มันทำร้ายเราขนาดไหนนี่นะครับนี่คือต้นไผ่ ยี่สิบบาท
เดี๋ยวมาดูต้นมะเขือเทศบ้าง
นะครับ
ต้นดูต้นมะเขือเทศบ้างกู นี่มันอยู่อย่างนี้ เหี้ยต้นแค่นี้โคตรทุเรศอ่ะ
ไหนดูดิ
เนี่ยกูเหยียบอยู่เนี่ย
ดูไกลๆมองไม่รู้เลยว่าเป็นโกลเด้น
มึงภูมิใจนะเว้ยมึงเก็บได้เรื่อยๆมึงสามารถ บินเกอร์ได้นะเว้ยกูนี่นี่อยู่ในมือกูเนี่ย มึงทำผลใหญ่ได้นะเว้ยกูนี่ทำไม่ได้แล้ว